ตายฮะ
เลย
โกอะไรโกวะ
เขาจะทำกับข้าวกัน
กูกูไม่มีคนทำบ้านนะ
หนูลูกมากินลูก
หนีเลย
ไอ้เหี้ย
ฮะ คุณจะไม่เป็นผมเมื่อบอกคุณกี่แล้วกี่ครั้งกี่คนแล้วคุณจะไม่เป็น
อะไรอยู่
คุณต้องไปที่เออล้างมันต้องล้างแบบนี้
เออไปสัตว์
นี่คืออะไร
ของพัง
โกไม่พังว่ะมันไม่อยู่ก็เฮ้ยอยู่ไหม
เหี้ยอะไรเนี่ยวันหยุดกู
โกโก
เหี้ยบ้านกู
ขอขอโยนเลย โยนโยนไป
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไฟดูด
โยนไปเลยโยนไปเลย
เฮ้ย
ไป
ไม่อยู่
เฮ้ยเอา
ไอ้โกบอยหมอปลา
โกไม่ใช่
มาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์โอ้ย
โอ้ เข้าบ้านมันเอา
อาหารหมาไอ้เหี้ยน้ำหมา
อ้าว กูรู้มา มึงหลังๆเนี่ยกินแต่อาหารหมาอาหารเม็ดตลอดเลย
ไอ้สัตว์ What อันทุกอันหมาเอ้าเหี้ย
ไปก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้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 เหี้ย
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่คือเราวันนี้
แตกไปรษณีย์จะส่งยังไงเนี่ย
ผมว่า ทนายหิวแสงเลยเนี่ย เรียกเลย
โอ้มึงพาป้ารัตนามาด้วยป้าสวัสดีครับ
นายหิวแสง
ป้าเอ้ยไปเชื่อพวกมัน
เขาชื่อทนายหิวแสงนะ
เนี่ยแล้วมึงดูกูต้องซื้อใหม่ ไอ้เหี้ยแล้วเขาจะมาส่งไปรษณีย์ยังไงเนี่ย
เฮ้ยปลาปลานี่ตีแตกได้ไหมโก
ไม่ได้
พี่ยังไม่เปิดประตูเขาเขาบ้านอีกเลย
พี่รีบเปิด
โก
พี่รีบเปิดไหม
โกบอ
เฮ้ยมึงเปิดให้มันเข้ามาเดี๋ยวของกูพัง
เฮ้ยบ้านมีมีสารภูมิป่ะ
ถามเยอะโอ้โหไอ้โกไอ้เหี้ยไหนบอกวันของกูให้เดี๋ยววันนี้บอกวันของกูมึงงานเหี้ยอะไรวันหยุด
นี่ลาคอสแท้มันจะมึงใส่เสื้อมึงใส่ลาคอส
สองร้อย
ข้าง
สองร้อย
เหรอพี่ปาผมถามเลยดิ แบบเนี้ย ถ้าเป็นหมอปลาเนี่ย ลองไปสัมผัสดูดิว่ารู้สึกอาการเป็นยังไงบ้าง
มัน ไม่มีแต่อากง
นานๆได้มาดิต้องมาดู
ปู่ย่าตายายกูอยู่นี่
เห็นไม่ได้นะหมอปลากระโดดเข้าใส่แล้วโยโย่ขอค้อนหน่อย
ยายเหี้ย
มึงพูดอย่างนี้นะ
ได้สิอะไรอ่ะค้อนค้อนค้อน เอาค้อนมาหน่อย
รายการนี้
ไม่เป็นไร
หมอปลาครับอย่าทำกูเลย
อันนี้รายการรายการไทยรายการไทย
รายการ
มันไส้มากมันไส้มาก
เป็นไงพี่
ทั้งคู่อ่ะมันไส้
เฮ้ยโกมาได้ผม
แต่พี่ปาเนี่ยเขายังโอเคเขายังแบบเป็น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 แบบเป็นคนที่แบบว่าเออคอยเบรกเบรก
หมากูจะแดกอะไรเนี่ยไปรษณีย์ก็
แม่น้ำบวยก็หมดเลย
น้ำหมาก็พังไอ้เหี้ยมาแล้วก็มาทำอย่าทุบศาลกูนะ
โยโยโยขอค้อนหน่อยโย
อย่า ไอ้แหลมเอาเบอร์โทรแจ้งตำรวจดิจับแม่งสองคนเนี่ยโกบอยหมอปลาเนี่ยพี่น้ำฟ้าเนี่ยเอาป้ารัตนาไปด้วย
รัตนาเขาจะแจ้งจับคุณรู้ไหม
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงพูดอย่างนี้นะ
ได้สิ
เอาไปไปเข้ามาแล้วก็เข้าบ้านมา
รัตนา
ที่ไหนบอกว่าวันของกูไง
ไหนมาแล้วพาไปทัวร์บ้านหน่อย
เป็นคนดีค่ะ
เฮ้ยมึงไหว้ใคร
ไหว้ไหว้
มึงต้องไหว้กูสองคนนี่วันนี้กูบอกให้ก่อน
อ๋อสวัสดีครับเพื่อน
ถ้ามึงไม่ไหว้นะ
สวัสดีครับโกบอย
เละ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 
สวัสดีพี่น้ำฟ้าสวัสดีป้ารัตนา
เฮ้ยบ้านเขาดีนะมีบ่อปลาดุกหน้าบ้านด้วยนะ
ปลาดุกเหี้ยอะไรสระว่ายน้ำเออเออเออ
ไปไปงานไปงาน เฮ้ยมีปลา
ปลาเหี้ยเนี่ยแล้วสระเนี่ยนะเวลากูคีนทีเนี่ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์
บ้าเขาเจอทิ้งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย โอ้ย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  แตกจริงด้วยสัตว์
เฮ้ยโกทำไมโกน่ารักจังเลยเฮ้ย
อุ้ยแตก
เพื่อน
ไอ้
ทำไมเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แตก
เฮ้ยมีไม้ไหมเพื่อน
เฮ้ย
ไม้ไม้
ไว้เลยเร็ว
มีไม้โกมีไม้
ไอ้เหี้ย
โกมีไม้
ไอ้โก้ยไอ้หมอปลา
โอ้ยโก
ไอ้เหี้ย
โก
เหี้ย
โกเอ้า
เฮ้ย
นั่งเย็นๆสบายสบาย
อ่ามันร้อนโกน้ำมันร้อนร้อนเอาไปนั่งเลย
นั่งนั่งกันสบายสบาย
ไอ้
พี่อันนี้เปื้อนแล้วอ่ะพี่
ไอ้หญิงเล่นด้วย
เฮ้ย
เจ๊
รีบพาเข้าบ้านพี่รีบพาเข้าบ้านรีบพาเข้าบ้านเถอะ
ก็มึงพาเข้าบ้านอ่ะร้อนอ่ะ
รีบพาเข้าบ้านพี่
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทากทากโอ้ต้องเอาทากลงน้ำแล้ว
ไอ้แหลม
โอ้ต้องเอาทากลงน้ำแล้ว
ไอ้แหลม
ไปลูกๆนะลงน้ำลูกเย็น
ปล่อยให้ไหลไป
โอ้
ๆสบาย
ไปเลย
ไปเลยเปียกอ่ะ
เรียบร้อย ดับแล้วดับแล้ว
เอายังไงเอายังไงเนี่ยยังไม่ชวนเข้าบ้านอีก
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ยังไม่ชวนเข้าบ้าน
ดูนะ เอฟ ซี ว่าใช่ไหมผมว่าไม่ใช่ว่ะ
ใช่
อันนี้อันนี้มีสวยมากเลยอันนี้คนข้างบ้านนี้พี่จิ๊บ
ทำไมจะไม่น่าไม่ไม่เหมือน
อันนี้ทนายครับ
เอาใช่เหรอ
อันนี้
อ๋อก่อนผมยาวเหรอ
เออผมยาวครับ
บ้านเขาสวยนะ
บ้านสวยสวยสวย
เฮ้ยบ้านสวยบ้านสวยมีสไตล์
เออเออไปขึ้นห้องนอนเลยรัตนา
ห้องนอนเลยเหรอ
ค่อยๆเข้า
เอาโอ๊ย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 ตาย
เลย
โกอะไรโกวะ
เขาจะทำกับข้าวกัน
กูกูไม่มีคนทำบ้านนะ
หนูลูกมากินลูก
หนีเลย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
มันทอดไม่ได้ตรงนั้นโกจะบ้าเหรอ
ปกติเป็นคนไม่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 จับแมวนะ
เฮ้ย
กินกินชอบกินมั้ย
เดี๋ยวมันป่วย
แหมจะจริตแมวกินไข่ก็นี่
มะเมียวอย่าลูกมะเมียว
พี่น้ำฟ้าผม
เฮ้ยเมียกูอ่อนด้วยเว้ย
มีมารยาท
อ๋อเหรอ
ซอยให้มันละเอียดละเอียดก่อนเออมีมารยาทสักนิด
โตบ้าเหรอทำไมกูทำแบบพื้นบ้านของมันนั่นน่ะ
คุณเอาคุณเอาเอานี่มาเฮ้ยโอ้โห มีปลากระป๋องดอกเตอร์พี
เอออันเนี้ยกูชอบเทมาให้แมวกูแดกเลยเนี่ยแมวกูแดก
เฮ้ย
ปลากระป๋องดอกเตอร์พีนะ
ช่วยช่วยดิปลากระป๋องดรพีแดกกับแมวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยสนุกไปใหญ่
เออเอออย่างเงี้ยใช่
เออเยี่ยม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 
โอ้
เราสามารถจะ
เยี่ยม
พอแล้วพอ
ปลากระป๋องดรพี
เออเนี่ย
เฮ้ย
ทำยำทำอะไร
นี่บ้านมึงนะ
ใช่บ้านกู
โอเค
แล้วมึงเล่นอย่างนี้เหรอ
เออใช่
ไม่ไม่มีช้อนคนเนาะ
แล้วทำยังไงอ่ะตอนนี้
มึงแดกเลย
เดี๋ยวรอให้แมวกินรอให้แมวกินรอแป๊บนึง
เนื้อ
เฮ้ย มองบ้านมึงนี่โครงสร้างไม่หนาแน่นเว้ย
ทำไมอ่ะพี่
สั่นเลย
มึงน่ามึงน่าจะโดนยึดไวๆนะ
แล้วดูดิ
ยังไม่ไปกิน
หยาบมาก
มึงมาอย่า
เออ
พี่จี้อาบน้ำแป๊บนึง
ได้
อาบน้ำผมจิ้มก่อน อาบน้ำกับเมียแป๊บนึง
ฮะ อ๋อก่อนไปอาบน้ำกับจิ๊บอ่ะเข้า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 ก่อนดิ
อาบน้ำกับเมียแป๊บนึง ได้ป่ะ
เออ
มันกำลังถูตัวอยู่เลย
เขาก็ร้อง
ก่อนไปถูหลังเราไป
เออสปาสปาเฮ้ย
เฮ้ย แข็งว่ะรุ่นนี้ไม่ดี
ใช่เหรอที่บ้านเรานิ่มจะนวดตรงนู้น
โกมีอะไร
ซ่อนอะไรไว้ปะเนี่ย
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีซ่อน
โกนอนนอนนอนผมนอนก่อน
ตรงนี้จะน่าจะนอนดี
เฮ้ยจะหักไหมเนี่ย
เนี่ย มีแต่ซ่อนอยู่เนี่ยมีแต่ซ่อนอยู่นี่
อ้าวเหี้ย
อ๋อ
อ๋อซ่อนอยู่นั่นหมดแล้วอ๋อ
เก็บนี้ได้เว้ย เออที่นอนก็ดี
เออเออ
เอานี่แอบไว้โกโกโกเปิดไหม โกเปิดไหมเดี๋ยวใคร
ยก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 เดี๋ยวหาไม่เจอ
เดี๋ยวหาของไม่เจอ
ไอ้ขยะผมเมื่อกี้เก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะเพราะเขาชอบหมกเม็ดได้พี่ฟ้าใส่ไปเลย
นี่พี่ข้างมึง
เก็บได้หมกเม็ด
เออดันไว้ดันไว้ดันไว้
อ่า ตอนนี้ได้ได้ได้
ดันไว้โก
เออ
เออลงไปกินข้าวกันเถอะ
เออฮะ
อ่ะมีข้าวกินแล้ว
ไม่มีไม่มีอ่ะ
ข้าวเนี่ย
มีข้าวกินแล้ว
ให้มึงทำให้กูหน่อย
อ๋อ
พวกมึงนี่
อ๋อนี่มามาเป็นแขกที่ต้องทำกับข้าวเลี้ยงเจ้าบ้านเลยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ต้องทำเลี้ยงเขาด้วย
มึงไม่เลี้ยงกูเหรอ
ไม่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้ทำไม
อ่ะแล้วจะแดกเหี้ยแล้วเมื่อกี้ไข่โกบอยเขาทำแตกหมดแล้วอ่ะ
ก็ก็
เออ
ก็ต้องทำมึงต้องทำให้กูกินปลากระป๋องมึงอ่ะปลากระป๋องดรพีมึงอ่ะ
อืม อืม
เหี้ยนี่แม่ง ไอ้เหี้ยสองตัวเนี้ย ขึ้นมาก็หรือพัง
พี่ ของ
ทำลาย
อย่าไป
ป้ามาตรงนี้ลึกดิ ว่ายน้ำเป็นเปล่า ว่ายเป็นไหม อ๋อมีมีเก็บหินด้วย มานี่แล้ว เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงเอามาล้างปลาในสระกูเหรอ
เอา ต้องอ๋อปลาต้องล้างต้องต้องล้างต้องล้างน้ำก่อน
ไม่ผมไม่หน้าที่ของโกโกต้องล้างน้ำไป
ที่
พอ
มีโอกาส
พอแล้วไม่ต้องรวยเหลืองหรอกแดกได้แล้ว
อันนี้เราลวนเหรอ
รวนพอ
นี่คือได้แล้วพี่พี่ไม่ไม่ใส่พวกซีโอซีอิ๊วอะไรหน่อยเหรอ
ใส่ไปนิดหนึ่งแล้วพอแล้วโก
อ๋อเหรอ
เอาโกลองชิมดู
ไก่หมดเลย
ใหญ่ง่าย อร่อยแล้ว
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
เอาโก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 ไปตักแล้วไปล้างกระทะให้ผมด้วย
ล้างกระทะ
ไม่ต้องใช้วะเบื่อที่หายเลยเวลาทำงานพี่ปาน
ล้างกระทะเลยเหรอ
ยางยางยางโอ้ไปไปไปบอก
เฮ้ย
ไม่ครับคุณผู้ชม
เฮ้ย มันมีมัน
นี่นี่นี่โกโกโกตักเนี่ย
เฮ้ยล้างหน่อยดิ
เออ
หน่อยดิ
เออ
หน่อยดิ
เออ ไอ้ โอ้ยเหี้ย
มาทำมันสวยต้องเอา ไป
สัตว์
ลงให้ลงให้ล้างก่อน
มันเยิ้มเลย
เอาไปเดี๋ยวขอบใจมาก
เดี๋ยวเอาไปล้างด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไร ไอ้สัตว์ ไอ้เรื่องใหญ่เลยไอ้โก้เฮ้ย
เรื่องมึงก็ไปล้าง
ไอ้เหี้ย
ไปอยู่ไปรัตนาโอ้
ไอ้โก้มึง
โอ้อยู่รัตนา
มึง
รัตนา
ไอ้ไอ้โก้พังเลยนะ
อย่านะอย่านะอย่านะโมโหนะ
แล้วกูจะเริ่มอะไรก่อนเนี่ย
จับพวกคุณหมด
เฮ้ย
ล้างดิเฮ้ยกูให้รัตนาล้าง
อ่ะล้าง
มันไม่เรียบล้างดิ
โอ้
ล้างด้วย
ไปแล้ว
ล้างด้วย
ถ้าปลาหินนะระวังนะ
พังพัง
อย่า
ควายกูไม่งี้ไปหรอก มึงอย่ามาใช้กูนะชีวิตนี้มีจริงเดี๋ยวจะมากันแล้ว
เออ
ล้างด้วย
เรื่องใหญ่แล้ว อุ้ยมีเม็ดด้วย
เฮ้ยพอปลูกได้นะ
เฮ้ย ไอ้
ไม่กูจะมาปลูกไอ้เหี้ยมึงเข้าใจอะไรผิดเปล่ากูจะปลูกมะขาม
ไอ้เหี้ย
กูแช่ไว้ก่อนจะได้งอกรัตนา เอาไป เก็บไปด้วย รัตนา
พอแล้ว
มันต้องมาเรียกกู
ที่รัก ที่รักไม่พูด
รัตนา
ขอผ้าจัดการเดี๋ยวนี้เลยค่ะโดนใจให้คนมาแอบยิง
รัตนาเอา เก็บไปด้วย งมด้วยเร็ว
ผมได้เว้ย
งมแล้ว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 
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
คุณอยากให้สปอนเซอร์เข้าอ่ะคุณต้องกล้าหน่อย หลบแต่อีหนูเอ้ย คนก็ล้าง
คนเขาล้างจานอยู่นะ
อืม จริงๆล้างอ่ะพวกเนี้ย
วิธีการล้างที่ถูกต้องเป็นนี่ต้องเป็นไงพี่
พวกเทปพวกเทฟลอนอ่ะ
อ่า
อย่าเอาด้านนี้ล้างนะ
อ่า มันจะทำไมพี่
มันมันจะสึกแล้วจะทอดแล้วมันจะติดใช้ฟองนิ่ม
อ๋ออันนี้เป็นพริกใช่ไหมพี่
ใครบอกมึง
ๆก็กูบอกมึงอยู่เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวกูติ๊กกูล้างให้กูล้างให้ไม่เป็นไรมาขนาดนี้แล้ว
แต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้ใช้ได้ตัวนี้ได้
สะอาดหมดจดนะครับสะอาดสนุกมันอ่ะ อ่ะ
โดนเจาะ
อ่ะโอเค
เฮ้ยติดซากมะนาวก็ต้องทิ้งไปนะครับ
โอเคช่วยกันช่วยกัน
ซิงล้างที่นี่เขาใหญ่นะพี่นะ
ใหญ่ใหญ่ซิงค์ใหญ่
ใหญ่มากซิงซิงล้างที่นี่เขาใหญ่มากเลย
อ่ะ พวกคุณไม่รู้อะไร
ทำไมครับพี่
ทนายไพศาลเขาผมบอกไว้แล้วเมื่อต้นเทป เขาทำเขาเมื่อก่อนเขาจัดงานอีเวนต์แล้วงานอีเวนต์เขาระดับร้อยล้านระดับสิบล้านร้อยล้านนะ
กูเป็นเด็กเสิร์ฟ
โอ้ไม่ธรรมดา
เขาไม่ได้มาทำแบบนี้นะ
ไม่กูเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อน
จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจะพูดจริงๆแล้วอ่ะ ทนายไพศาลอ่ะ เขาก็เริ่มเริ่มจากเด็กเสิร์ฟทั่วๆไปแหละเขาไม่ได้มาเป็นแบบนี้หรอก
ครับ
ถูกถูก
พอพอมาเขาเข้าในวงการมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เอฟ ซี ขอโทษด้วยมันอาจจะแบบผมวางไม่สุภาพนะ
กับเออไม่เป็นไร
สงกรานต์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 เออเล่นกับเพื่อนกู แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นน้ำเนี่ย มันจะรู้สึกดูไม่ชุ่มฉ่ำ
อ่ะมันจะอาจจะไม่สบายตัวเท่าไหร่
เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนเป็นน้ำมันดีกว่า
เฮ้ยไอ้โกโกไม่ได้โก
เราเปลี่ยน
โกไม่ได้พังพัง
เปลี่ยนเป็นน้ำมันก็ไม่ได้ป่ะ
พระทำโทษไอ้หน้าเหี้ยอย่างนี้
เป็นน้ำมันก็ไม่ได้ป่ะ
พระทำโทษไอ้หน้าเหี้ยอย่างนี้
ถ้าไอ้เนี่ยลงน้ำพัง
ไอ้นี่ก็
นี่นี่นี่ก็
ไอ้เนี่ยพัง พัง
เลยแม่ยัง
ไอ้เหี้ยส่งน้ำหน้า
โอ้มือถือ
โทรศัพท์มีเปล่า
ลื่น ไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูได้สัตว์
โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
เอามา
ไปยัง
เหี้ยเรามาชุดเดียวได้ไหม
เอาจริงนี่
เออเหรอ
ที่จะทำความสะอาดที่นี่เลย
เนี่ย
เห็นไหม
เนี่ยคุณน่ะคุณน่ะไม่เป็นคุณจะไม่
ผมกับ
อร่อยอยู่
เป็นผมเมื่อบอกคุณกี่แล้วกี่ครั้งกี่คนแล้วคุณน่ะไม่เป็น คุณต้องไปที่เออมันล้างมันต้องล้างแบบนี้เออ
เออไปสัตว์
ปล่อยให้ไหล ไป
ไปสัตว์ ไป สัตว์ลงไปด้วยไอ้เหี้ยลงไปพร้อมโต๊ะมึงอะ
เร็ว ปอล้างเลย
เฮ้ย
โอ้ยไอ้แม่เย็ด
ล้างมือแล้ว
เฮ้ย
อัตนาล้างเลย
โอ้กูสั่นหมดเลยเนี่ยทำอย่างนี้นะ
อะไร
ล้างไป
ล้างมือก่อน
โอ
ล้างไป้ ล้างไป
กูไม่ล้างหรอกมึงเหวี่ยงอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนดจะมา
ล้างไป ล้างล้างพอได้ครับ ฝากนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็
คุณยังฝากด้วย
กับโกบอย
คุณยังฝากด้วยเหรอ
อะไร
ไอ้แม่เย็ด มึงทำอย่างนี้นะตำรวจจะมาแล้ว
สำหรับ วันนี้นะฮะเทศกาลสงกรานต์
การ
เราผู้สร้างป่าภัยพร้อมกับบอยป้ารัตนาเนี่ยก็โอ้ขออวยพรให้คนไทยนะครับ รวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยสุขภาพนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการนี้ด้วย
ครับ
เฮงๆรวยๆ พวกมึงทำกันอย่างนี้นะมึงดูสระกู